คุณจะทำอย่างไรเมื่ออาหารที่ชอบแต่เป็นอาหารที่ไม่ใช่ คุณจะทำอย่างไรเมื่ออยากกินเยอะแต่ไม่อยากออกกำลังกาย แล้วคุณจะทำอย่างไรเมื่อชอบทำตัวเสี่ยงแต่ไม่ชอบเป็นโรค โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน โรคไขมันอุดตันเส้นเลือด โรคหลอดเลือดสมองตีบ โรคความดัน โรคหัวใจ กลุ่มโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดเหล่านี้มักมีสาเหตุส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรม การบริโภค การรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ พักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียด และการไม่ออกกำลังกาย คุณจะรับมือกับโรคเหล่านี้ได้อย่างไร ปัจจุบัน โรคกลุ่มไขมันอุดตันหลอดเลือด เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆ ของคนไทย หลายคนเข้าใจว่าสาเหตุเกิดจากไขมันคอเลสเตอรอลสูงเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ไขมันไตรกลีเซอไรด์ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกลุ่มนี้ด้วยเช่นกัน จากผลงานวิจัยของประเทศญี่ปุ่น เมื่อปีคริสตศักราช 1954 ค้นพบสารสกัดจากน้ำมันรำข้าว ที่เรียกว่า สารแกมมาออริซานอล เป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่สามารถต้านอนุมูลอิสระ มีผลงานวิจัยทางด้านโภชนาการ พบว่าการบริโภคแกมมาออริซานอลในปริมาณวันละ 90 ถึง 100 มิลลิกรัมต่อวัน สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ลดการทำปฏิกิริยาของไขมันไตรกลีเซอไรด์ ส่งเสริมการทำงานของหลอดเลือด ลดการจับตัวของเกล็ดเลือด และลดการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลในตับ ช่วยปรับสมดุลของระดับฮอร์โมนในสตรีวัยทอง ลดอาการวูบวาบ ใช้ต้านการอักเสบ และโอริซานอลในน้ำมันรำข้าว ยังสามารถเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีได้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Olisa Q10 ด้วยสารสกัดแกมมาออริซานอลจากจมูกข้าวที่เข้มข้นถึง 100 มิลลิกรัมต่อแคปซูล ช่วยดูแลระบบไหลเวียนเลือดของร่างกาย รวมทั้งหัวใจ ลดระดับไขมันในเส้นเลือด และช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย ปรึกษาปัญหาสุขภาพและโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือด คลิกหาเรา